ลูกหมูสามตัว ตอนที่สอง เมืองใหม่ หลังจากเหตุการณ์หมาป่าบุกเมื่อหลายเดือนก่อน บ้านอิฐของหมูน้อยกลายเป็นที่พักพิงให้สัตว์หลายตัวที่หนีมาพักอาศัย ไม่ว่าจะเป็นกระรอกขี้เล่น ครอบครัวเม่น หรือแม้แต่นกต่างๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไป บ้านก็เริ่มแน่นขนัด เดินชนกันไปมา เราอยู่แบบนี้กันไม่ได้แล้วล่ะ ลูกหมูคนกลางเอาหลังมือเช็ดเหงื่อ ขนาดจะหาที่นั่งหายใจยังไม่มีเลย อืม งั้นเรามาสร้างเมืองใหม่กันไหมล่ะ ลูกหมูคนเล็กพูดขึ้น พร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวัง พี่ๆหมูหันหน้ามามองหน้ากันแล้วพยักหน้า เริ่มเลยไหม ลูกหมูคนโตพูด ไปเอาดินสอมา ลูกหมูคนกลางพูด วาดแผนที่กันเลย ลูกหมูคนเล็กพูดพลางยิ้มกว้าง ลูกหมูทั้งสามตัวเริ่มร่างแผนผังเมือง ถนนหนทาง สวนสาธารณะ และบ้านของสัตว์แต่ละชนิด แต่ไม่นานการโต้เถียงก็เริ่มขึ้น เราต้องใช้ไม้ จะได้สร้างเสร็จเร็วๆ จะได้อยู่ไวๆ ลูกหมูคนกลางเสนอ ไม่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  ต้องใช้ฟางสิ ทำให้เย็นสบายและประหยัดกว่า ลูกหมูคนโตแย้ง อิฐคือคำตอบ ถ้าจะสร้างบ้านให้มั่นคงจริงๆ พี่ๆลืมเรื่องเจ้าหมาป่าแล้วรึ หมูคนเล็กยืนยัน เสียงเริ่มดังขึ้น ใบหน้าบึ้งตึงเริ่มปรากฏ แต่คราวนี้ลูกหมูคนเล็กกลับไม่พูดอะไร เขาเดินไปหยิบแผนผังเมืองฉบับใหม่ขึ้นมา แล้วพูดว่า แล้วถ้าเราสร้างเมืองที่ใช้ทุกอย่างล่ะ เสียงเงียบไปชั่วครู่ ก่อนพี่ๆจะค่อยๆคลายรอยย่นบนหน้าผาก ลูกหมูคนโตเกาหัว เอิม หมายถึงใช้ร่วมกันน่ะเหรอ ใช่แล้ว ทุกวัสดุมีจุดดี ถ้าใช้ให้เหมาะสม ลูกหมูคนเล็กพูดแล้วยิ้ม เสียงของสัตว์อื่นที่คอยแอบฟังอยู่ข้างๆเริ่มดังขึ้น บ้านไม้ก็ดีนะ ปีนขึ้นลงได้ง่าย เหมาะกับพวกเราที่ปีนต้นไม้เก่ง กระรอกน้อยบอก ส่วนพวกเราขอหอคอยสูงๆที่ทำจากฟางนะ จะได้เบาแล้วก็ปลอดภัยเวลาบินเข้าออก นกน้อยพูดพลางบินเป็นวงกลม เราต้องการพื้นแข็งๆหน่อย จะได้เดินไม่ลื่น เต่าค่อยๆพูด แล้วก็อย่าลืมทางลาดให้ด้วยนะ ลูกๆของฉันเดินขึ้นลำบากทุกทีเลย แม่เม่นพูดพร้อมกับอุ้มลูกไปด้วย ลูกหมูทั้งสามสบตากันและยิ้มกว้าง บางทีคำตอบอาจจะไม่ใช่ว่าของใครดีที่สุด แต่ว่าของใครเหมาะกับใครมากที่สุดต่างหาก และเราจะออกแบบให้ทุกตัวอยู่ได้อย่างมีความสุข พี่ใหญ่พูดเสริมอย่างมั่นใจ หลังจากประชุมกันเสร็จ โปรเจกต์เมืองใหม่ก็เริ่มต้นขึ้นทันที ลูกหมูคนกลางรับผิดชอบโครงสร้างไม้ ทำสะพานแข็งแรง สวนกลางเมือง และสนามเด็กเล่นที่มีทางเดินไม้สำหรับเต่าและรถเข็น ลูกหมูคนโตใช้ฟางตกแต่งบ้าน ทำหลังคาเพราะน้ำหนักเบา และผนังกั้นเสียงให้กับบ้านต่างๆ ส่วนลูกหมูคนเล็กวางโครงสร้างหลัก ทำถนนอิฐที่แข็งแรง ไม่ให้ลื่น พื้นที่พักผ่อน และอาคารหลักประจำเมือง สัตว์น้อยใหญ่ก็มาช่วยกันคนละไม้คนละมือ เลื่อยไม้ ตอกตะปู มุงหลังคา ก่ออิฐ ขนของ ทาสีตกแต่ง แม้กระทั่งเด็กตัวเล็กๆก็ร้องเพลงให้กำลังใจ เมืองนี้ค่อยๆเติบโตขึ้นจากแรงกายแรงใจของทุกคน เหมือนอวัยวะที่ทำงานร่วมกันในร่างกายเดียว หลังจากที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันมานาน วันเปิดเมืองก็มาถึง สัตว์ทุกตัวต่างแต่งตัวด้วยลวดลายหรือสีสันต่างๆ ลูกหมูคนโตผูกผ้าพันคอสีเหลือง ลายเส้นเหมือนฟาง ลูกหมูคนกลางใส่ผ้ากันเปื้อนลายไม้พร้อมหมวกช่าง ลูกหมูคนเล็กใส่เสื้อคลุมผ้าฝ้ายลายก้อนอิฐที่ดูนุ่มสบายแต่ก็แข็งแรง บ้านฟางมีไฟประดับระยิบระยับ เป็นพื้นที่พักผ่อนสำหรับสัตว์ที่ชอบอากาศโปร่ง บ้านไม้กลายเป็นร้านอาหารแห่งแรก มีโต๊ะไม้เตี้ยๆสำหรับเต่า และโต๊ะไม้สูงๆสำหรับนก บ้านอิฐกลายเป็นศูนย์กลางความช่วยเหลือ มีห้องอุ่นๆสำหรับสัตว์ป่วย และคลังเก็บอาหารสำรอง ลูกหมูทั้งสามมองไปรอบๆด้วยสายตาอบอุ่น ดีจังที่เรายอมเปิดใจฟังกัน ลูกหมูคนกลางพูด ถ้าข้าเอาแต่สร้างบ้านแบบของตัวเอง สนามเด็กเล่นก็คงเสร็จไม่ทันงานวันนี้แน่ๆ ลูกหมูคนโตหัวเราะ ลูกหมูคนเล็กมองที่พี่ทั้งสองแล้วยิ้ม พี่ๆจำที่แม่สอนได้ไหม ที่แม่บอกว่า พระเจ้าทรงให้เรามีของประทานต่างกัน เพื่อจะได้เติมเต็มกัน ไม่ใช่เพื่อแข่งขันกัน เมื่อเราร่วมใจกัน เมืองนี้ก็กลายเป็นสิ่งที่งดงาม ยิ่งกว่าที่ใครคนเดียวจะทำได้